นี้มาดูสถานการณ์ในภาคใต้กันบ้างนะครับ เมื่อคืนนี้มีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่ง เป็นเหตุให้พื้นที่ แปด จังหวัดภาคใต้นะครับ กลับมาวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีฝนตกอย่างหนักนะครับ โดยเฉพาะที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งที่นั่นฝนตกหนักต่อเนื่องมามาจนถึงเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับทำให้มีน้ำเข้าท่วมถนนเพชรเกษม เส้นทางสัญจรลงใต้เป็นอัมพาตครับ สถานการณ์ล่าสุดที่ประจวบคีรีขันธ์หลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันทำให้น้ำป่าที่ไหลลงจากเทือกเขาตะนาวศรีล้นอ่างเก็บน้ำตะแบกโพรงและเขื่อนจักกะเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนในอำเภอบางสะพานและทับสแกโดยเฉพาะที่ถนนเพชรเกษมช่วงตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกกิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบแปดถึงสามร้อยหกสิบ ครับถูกน้ำท่วมสูง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรรถเล็กนะครับทั้งรถเก๋งและรถกระบะไม่สามารถเดินทางต่อไปได้นะครับก็เลยต้องจอดยาวกว่า สิบ กิโลเมตรขณะที่สี่แยกบ้านกรูดตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยหกสิบเก้าถึงสามร้อยเจ็ดสิบ ขาขึ้นนะครับมีน้ำท่วมขัง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนอกจากนี้ครับยังมีถนนสายรองหลายสายถูกน้ำท่วมขังด้วยเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเสริมคันกั้นน้ำริมถนนเพื่อชะลอการไหลของน้ำนะครับขณะที่พื้นที่รอบโรงพยาบาลบางสะพานก็ต้องเร่งนำกระสอบทรายเสริมคันกั้นน้ำครับพร้อมกับขนย้ายคนไข้และเครื่องมือแพทย์ไปไว้ในที่ปลอดภัยล่าสุดนะครับมีรายงานว่าน้ำจากเทือกเขาตะนาวศรีได้ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำคลองลอยทำให้ระดับน้ำเต็มนะครับแล้วก็ใกล้ล้นสปิลเวย์แล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าร้อยตำรวจโทดุสิตสนธนาการอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.ห้วยยางได้เข้าไปอำนวยความสะดวกการจราจรบนถนนเพชรเกษมนะครับแต่ว่าถูกน้ำซัดเข้าไปในท่อระบายน้ำลอดถนนและจมหายไปเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งค้นหานะครับแล้วก็ส่งปฐมพยาบาลทับที่โรงพยาบาลทับสแกนะครับแต่ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เลยนะคะส่วนน้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีก็กระทบชุมพรเช่นกันนะคะนี่คือภาพของพระลูกวัดถ้ำรับร่ออำเภอท่าแซะค่ะต้องขอกำลังจากหน่วยกู้ภัยมาช่วยกันเคลื่อนย้ายอุปกรณ์สิ่งของต่างๆรวมถึงโลงศพออกจากวัดนะคะหลังจากน้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีได้ไหลลงสู่คลองชุมพรและคลองรับร่อทำให้พื้นที่แปดตำบลของอำเภอท่าแซะและเจ็ดตำบลของอำเภอเมืองถูกน้ำท่วมสูงค่ะนอกจากนี้ถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ตั้งแต่สี่แยกปฐมพรถึงสถานีขนส่งระยะทางกว่าสามร้อยเมตรก็มีน้ำท่วมนะคะสัญจรได้เลนเดียวเจ้าหน้าที่เร่งอำนวยความสะดวกกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ไปดูที่ระนองกันบ้างนะครับกำลังทหารต้องเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองที่ถูกน้ำท่วมหลายจุดนะครับพบว่ามีน้ำเอ่อล้นจากท่อระบายน้ำขึ้นมาที่ผิวถนน นอกจากนี้นะครับที่พื้นที่อำเภอกะเปอร์ครับก็ยังเป็นอีกจุดที่มีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและสวนยางพาราแต่ว่าเบื้องต้นสถานการณ์หลายจุดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
ขยับมาดูที่สุราษฎร์ธานีนะคะหลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากและแม่น้ำตาปีล้นตลิ่งทำให้ตอนนี้มีเก้าอำเภอได้รับผลกระทบประชาชนกว่า เจ็ดพัน ครัวเรือนเดือดร้อนหนักนะคะนี่ก็ทางเจ้าหน้าที่แขวงการทางสุราษฎร์ธานีค่ะต้องเร่งระดมซ่อมแซมซ่อมแซมสะพานน้ำหักบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปด อำเภอเวียงสะที่ถูกน้ำป่าซัดได้รับความเสียหายขณะที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำตาปีขยับเพิ่มชั่วโมงละสามเซนติเมตรซึ่งมวลน้ำจากอำเภอต่างๆจะไหลมารวมกันในพื้นที่อำเภอพุนพินก่อนไหลลงสู่ทะเลนะคะ
ไปดูกันที่กระบี่กันบ้างนะครับเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือประชาชนในอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีน้ำป่าหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่ซึ่งหลังน้ำลดนะครับชาวบ้านต่างก็ต้องออกมาเก็บกวาดดินโคลนที่อยู่ในบ้านแล้วก็สำรวจทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายครับด้านเจ้าหน้าที่ทหารได้ระดมกำลังออกแจกจ่ายถุงยังชีพให้กับประชาชนในหลายพื้นที่นะครับเบื้องต้นทั้งจังหวัดมีพื้นที่ประสบอุทกภัย ห้า อำเภอด้วยกันเดือดร้อนกว่า สองร้อย ครัวเรือนครับ
ส่วนที่พัทลุงค่ะประชาชนกว่า สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนที่บ้านชายคลองตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนซึ่งติดทะเลสาบสงขลาและคลองขนาดใหญ่ยังเดือดร้อนนะคะหลังจากปริมาณน้ำเอ่อล้นจากลำคลองและเข้าท่วมบ้านสูงกว่าหนึ่งเมตรนอกจากนี้ยังมีอีกสิบห้าหมู่บ้านที่ติดกับทะเลสาบสงขลาในสี่อำเภอก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าภาพรวมสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเบื้องต้นเดือดร้อนรวม ห้าหมื่นห้าพัน ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหาย สองแสนสามหมื่น ไร่ค่ะ
มาดูที่ตรังกันบ้างนะครับก็มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมยังคงอยู่ หก อำเภอด้วยกันนะครับรวมถึงที่อำเภอเมืองตรังโดยที่บ้านต้นปริงเขตเทศบาลนครตรังครับมีน้ำท่วมบ้านเรือนและรางรถไฟเป็นวันที่สามแล้วนะครับระดับน้ำสูง สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรชาวบ้านเริ่มได้รับผลกระทบทางสุขภาพแล้วนะครับก็มีการป่วยเป็นโรคน้ำกัดเท้านอกจากนี้ในตำบลนาตาล่วงครับยังมีน้ำท่วมสูง สามถึงห้า เมตรนะครับสองหมู่บ้านถูกน้ำท่วมรวม หกสิบห้า หลังคาเรือนครับ
ที่สงขลาตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายนะคะเบื้องต้นมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมทั้งลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและพื้นที่ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาแล้วก็ขยายวงกว้าง ห้า อำเภอด้วยกันค่ะทั้งอำเภอระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครและอำเภอควนเนียงเนื่องจากมีมวลน้ำไหลมาจากนครศรีธรรมราชและพัทลุงส่วนโรงเรียนก็ได้รับผลกระทบนะคะต้องประกาศหยุดเรียนตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โรงด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาได้รายงานผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำแล้วสองคนค่ะ
ครับลงไปที่สองจังหวัดชายแดนนะครับนราธิวาสกับยะลาโดยรวมสถานการณ์ถือว่าค่อนข้างจะคลี่คลายแล้วนะครับที่นราธิวาสครับนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำถุงยังชีพพระราชทาน หนึ่งพัน ชุดแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดี หลังประชาชนในพื้นที่เดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม สร้างความปลาบปลื้มให้กับประชาชนเป็นอย่างมากครับ ส่วนที่ยะลานะครับก็พบว่า หก อำเภอที่ประสบภัยน้ำท่วมมานานกว่า หนึ่ง สัปดาห์ ขณะนี้กลับเข้าสู่สภาวะปกติเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี แต่ในขณะที่เกษตรกรครับก็ได้เข้าตรวจพื้นที่ทางการเกษตร เบื้องต้นนะครับคุณเบญญพัฒน์ก็พบว่ามีหลายแห่งถูกกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากเนี่ยพัดทำลาย
ค่ะ
เกษตรกรบางรายเนี่ยถึงกับมายืนมองต้นไม้เนี่ยนะครับยืนต้นตายทั้งน้ำตาเลย
อืม
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียหายหลายพันไร่ครับ